สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครอบครัวของเราจะพาทุกคนมาชมบ้านมหาเศรษฐีอังกฤษนะคะ บ้านหลังนี้มีอายุประมาณ สี่ร้อย ปีค่ะ บ้านหลังนี้สร้างขึ้นโดยคุณปาร์คมารอนเนตนะคะ ปัจจุบันครอบครัวไฮปาร์เกอร์ยังคงอาศัยอยู่ค่ะ เราเดินเข้าไปทางหน้าบ้านนะคะ ตรงหน้าบ้านจะมีนาฬิกาบอกเวลาค่ะ นาฬิกานี้จะใช้แสงอาทิตย์ในการบอกเวลานะคะ นาฬิกาแสงอาทิตย์นี้นะคะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เก่าแก่ที่สุดอย่างหนึ่งของโลกเลยค่ะ บริเวณด้านข้างบ้านนะคะ จะมีร้านขายของฝาก coffee shop รับรองสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมค่ะ บริเวณสวนหลังบ้านนะคะ จะเป็นสวนดอกไม้ค่ะ เดินไปหน่อยนึงนะคะ ลูกชายบอกว่าแม่มาดูซิ นี่เห็ดอะไร อันนี้คือเห็ดพัฟโฟนะคะ หรือเห็ดสมองวัวค่ะ บริเวณนี้นะคะ มีสถานที่ให้เด็กๆได้เล่นผ่อนคลายกันค่ะ มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกอย่างล้วนเป็นของเล่นสมัยโบราณค่ะ ห้องโถงแห่งนี้นะคะ เคยถูกไฟไหม้ และสร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมานะคะ ซูไรเดอร์เช่าปีกอาคารทางทิศใต้ เพื่อใช้เป็นโครงการวันหยุดสำหรับผู้รอดชีวิตค่ายกักกันโปแลนด์ โครงการนี้ดำเนินการมากว่า สิบเอ็ด ปี จนถึงปัจจุบันค่ะ นักท่องเที่ยวท่านใดสนใจสามารถเข้าชมได้ในวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะคะ